สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เปิ้นสุขุสุคนเด้อ หลังจากเมื่อคืนนี่ฝนตกหนักเนาะพี่น้องกะพยายามโต่งเมื่อคืนนี่ก็เนาะแล้วก็ตื่นเช้ามากะสิไปยามอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องแต่ก็บ่ฮู้ว่าสิได้ปลาลายหรือบ่เนาะเพราะปลามันก็คือข่อยเว้าหั่นแหละแถวไหนามันก็ บางหันมันก็ขอนเบิดหั้นนะเหลือแต่ไอ้น้องก็บ่ฮู้ว่าสิได้ลายส่ำใดพ่อเพิ่นสิเป็นคนไปยามเฮาก็สิตามไปเบิ่งกันเลยเนาะว่าสิได้ปลาหรือบ่เนาะพี่น้อง เมื่อคืนนี่น้ำเต็มอยู่แถวนี้ นี่มันโยบเลยเนาะ คืนนี้เต็มฮอดผู้ไรโอ้ เด้อ โดคาบวีเฮ็ดหยังโด คาบไปหอบทิพหอบแดน เบอร์เกอร์ ตอนเช้าน้ำมันก็สิลดลง กลางคืนเมื่อคืนนี่ลาดฮอดป่านี่ ป่านี่ลาดเบิด หั่นน้ำนะให้น้ำมันบกเบิด หรือว่ามันขอนเบิดเหรอเนาะบางส่วนเขาก็ เก็บได้บางส่วนเขาก็ไปเก็บบ่ทันมันก็ตายกองอยู่นะพี่น้อง ตายหลายหลายบ่ว่าสิเป็นปลาซิวปลาซิว บ่ว่าสิเป็นปลาซิวปลาขอปลาดุกหรือว่า ปลาหยังหลายๆชนิดนั่นแหละ บัดนี้พอเวลาน้ำมันมามันก็บ่มีให้ลงโต่งติเพราะว่ามันตายเบิดเลยบางหันเนาะ เหลือแต่หนองบนข่อยไปงุมหอยแล้วก็ไปตึงแหกับบ่าวจอนกะ ปลามันก็เลยบ่หลายนะมันก็เลยแบบลงโต่งน้อยเดียวแต่แม่นบางหันน้ำบ่คอนเบิดนี่บ่อึดปลาเต็มมะยะแล้วเนาะ เมื่อคืนนี่เต็มอยู่ท่วมฮอดป่าเข้าน้ำ เหยื่อใบตองมาถมก็เข้าเบิด อันนี้เป็นทางน้ำไหล บักโดย่างจนลอยน้ำคืน บักโดจนน้ำท่วมหลังบักโดนั่นโดเนาะ เป็นทางน้ำไหลเนาะ คืนนี้ ย่างลงมาแถวนี้เพียงหัวเข่า ไปยามสื่อเลยพี่น้องโต่งค่ะ โหสิได้ปลาจากโตเอาขี้เหยื่อขี้ยกเอากระปูออกหาเนาะ ทำปูหาหลาย ขี้เหยื่อมันมาน้ำน้ำ มันใส่โต่งอยู่พูนเนาะบนระบายน้ำลงห้วย นี่เด้ฮอดแล้วพี่น้อง อันนี้บนปากมันเนาะ แล้วก็สิยาวต้องไปแกะก้นมันค่ะ เมื่อคืนนี่แห้งหลายน้ำ น้ำเต็มอันนี้เมื่อคืน กระปู นี่ตัวใหญ่กระปู <laughs> โด ตกเด้อโด สิมียังเป็นตะกระปูอะหยะนี่บ่จัก มีแต่ขี้เหงื่อติดเนาะ โดเขาอยากเบิ่งเขาโดบ่ อืม คันหาบางคนปลาลายเต็มอะหยะนี่แหละเนาะ นี่ก็ปลาลายอยู่แต่ว่าอั่นบางหันมันน้ำแห้งเบิดปลามันมันตายเบิด โอ้บ่จักขี้เหงื่อบ่จัก ปลาจักมีจักโตนะฮะ สุกบักโดลงเหวหยอกบักโด ตกได้เด้อ มุม มาตอนใดมุม ต้นนี้ก็เทออกมาแล้วเนาะพี่น้อง นี่แต่กระปูอะหยะอยู่ปูลายเลย เลือกขี้เหงื่อเลือกหยังออกก่อน มุมก็มานำ แต่กระปู กระปูไต่งงๆเงียบๆ ปลามันก็สิตายเนาะปลาถึกโต่งเพราะว่าอั่นน้ำถังมันแห้งโพดบ่จักขี้เหงื่อบ่จักหยังเนาะ <laughs> บักโดโด ปลาก็มีอยู่มันหั้นบ่หลายพี่น้อง มันก็ตายเบิดแหละเนาะ เบอร์เกอร์เบอร์ก้า น่านลงไปเฮ็ดหยังบัดนี้น่าน น้ำในนี่มันก็สิไหลลงห้วยเนาะพี่น้อง พอยามปลาขึ้นยามพ้นใหม่มันก็สิปลามันก็สิขึ้นมาตามนี่แหละ ไปไหนาไปอันนองเนาะ พอยามนี่มันลงก็สิลงไป ปลาขอตายไปเนาะ โดมันไปดมบ่ แล้วก็สิมัดมัดก้นมันไว้เนาะพี่น้อง มัดก้นอันตรงใส่ปลาแหละเนาะ ห่านตามไอ้น้อง สรุปก็จักได้จะปลาจักโตน้อยหนึ่งพี่น้องกระปูก็บ่ได้เก็บเนาะ เมื่อคืนนี้เก็บไปแล้วกระปูก็ บัดนี้ก็ปล่อยไปเนาะบ่ได้เก็บ ก็สิมัดไว้คือเก่า เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์บักโดโด ฟาดใส่ไม้
เออ เบิด
กู้ไว้แต่บ่อน กู้ไว้แล้วพี่น้อง แต่เมื่อปะมุม เบอร์เกอร์โดโดปะ ขึ้นที่บักมุมได้ปลาคอใหญ่ แต่ตรงใหญ่หนึ่งคาบเมื่อ พระเจ้าบ่เห็นดอกตอนเพิ่นคาบอันเห็นตอนนั้นเพิ่นนั่งเผาอยู่ เอาไปคาบทิ่มไว้ในข้างกองไฟแล้วก็นั่งเผาอยู่ บักเบอร์เกอร์ไปใกล้ บักเบอร์เกอร์ไปใกล้เพิ่นแล้วเพิ่นให้ก็เลยว่าเอ้ามันห่วงอีหยังเนาะไปเบิ่งมันนั่งเผาปลาคอใหญ่โอ้ยบักมุม มันหมักมานปลาได้บักมุม พอดีจังสิเบิ่งปลาเนาะพี่น้องบ่ฮู้ได้จักโต โอ้บรรยากาศ ตอนเช้าๆตะเว็นกำลังเริ่มขึ้น โอ้ได้หลายโตอยู่แต่ว่ามันตายเบิดเนาะพี่น้องอยู่ในปลากันนะมีทั้งปลาคอแล้วก็ปลา ดุนลอกเบิดเนาะ ได้ยินเสียงบักมุมมันเห่ากลับมาเบิ่งน่าจะเห่ากระปู มุม เพราะว่า ปูที่อันเอาออกจากโต่งเลยเนาะพ่อคอยก็ปล่อยมันไว้ เบิ่งก่อนว่ามันเห่ายัง เห่ายังมุมคาบมาให้เบิ่งดู คาบดู พอแล้วก็เอาโต่งขึ้นเลยเนาะบ่ได้ใส่เลยพี่น้องเพราะมันก็บ่ค่อยมีปลาเลยอย่าใส่เลยก็สิพาดใส่ไม้ไปเนาะ มันเห่ากับปู ปะปะมุมปะปะเมื่อไป ปะลูกปะเมื่อเมื่อเมื่อ โอ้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 เช็ดเช็ดปะเด้อปะเด้อปะ ขึ้นมาเด้อขึ้นมา เปียกไปเลยนะเมื่อปะเมื่อเมื่อ ปะปะเมื่อเมื่อไตมาไตมา แดดออกเนาะ หลังจากฝนตกชุ่มฉ่ำไปเมื่อคืนเนาะ พ่อเพิ่นก็เลาะน้ำให้นาแหละ เลาะเบิ่งน้ำแถวให้นาเนาะ บ่าวลาวกับเอื้อยก็ ตื่นเช้ามากะเมื่อคืนนี้เบ็ดหายไปเช้ากว่าอันเนาะน้ำพัดไปกะมาหาอีกตอนเช้า บ่ฮู้ว่าได้จากอันมาหาตอนเช้าแต่บางอันมันกะ สูญหายไปเลยแหละเพราะว่า น้ำก็พัดไปเบิดแหละเนาะ ไปถามมันก็ได้เบ็ดจากอันตอนเช้า เบ็ดสามสิบกว่าอัน ได้แต่สิบอันหนึ่งเมื่อคืนนี่เนาะ ว่าน้ำมันหลายแถวนี้น้ำเต็มอยู่เมื่อคืน แต่ตอนนี้มันก็ไหลไปเบิดละ น้ำให้หน้าก็จนล้น เห็นจังอัน
เห็นสิบกว่าอัน
อ้าวอันนี้
คันโตในชายห้องค่ะ ชายห้องค่ะมันบ่นั่น
อันนี้อันเดียวเนี่ยนะ
ใช่ นี่ได้กบแล้วพี่น้อง
ก็
<laughs> ได้กบอีกแล้วนะหัน
หมดได้นะใดนะฝนตกก็ยังได้
ไม่ได้แล้วนะหันอ่ะ
มันตายเลยเนาะ
บ่ได้ตายแล้วยังดิ้นอยู่
อะไรแสดงว่ามันกินใหม่มาจาก
บ่บ่กินใหม่ดอก
กินแต่เมื่อคืนนี้
มันกินแต่ตอนเมื่อคืนเนี่ยพูนแต่เมื่อคืนเนี่ยมันพูน
อันนี้เอานะฮะนะเด้กกเสื่อง
เชื่ออืมเดี๋ยวสิลงไปเอาในนาอีก สองสี่
ได้กบเสย
หก แปดสิบสิบสองสิบสี่ สิบหกสิบแปดสิบแปดแล้ว เก้าสาวเชียร์ก็เชียร์แปดล่าง
เมื่อคืนนี้ได้เท่าไร
คืนนี้ได้สิบ
ได้สิบ
ไปยามต่อก่อน
ฝนตกห้ามเบิดคืนก็ยังถึกเนาะฮะได้เป็ดตัวเดียวนะมันรอด
กบตัวใหญ่ซะด้วย เดี๋ยว เดี๋ยวเมื่อน่ะเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมือใดมันแดดสิมาแก้โตใหม่ เมื่อคืนนี่
แม่น ฝนตกซ้ำเมื่อคืน
แสดงว่ามันอยู่ได้ดิ <laughs> แสดงว่ามันอยู่กระดาษกินข้าวใส่เบ็ดยาขึ้นไปกินข้าวฝนตกกระหน่ำสามชั่วโมงน้ำเต็มที่
เนาะ ขันฝนตกเนาะ
กบมีกินเลย
เรียกพอทำ ยัง
เออเบ็ดเท่าแหละนะ
เป็ดน้อยตัวเดียวนะ
เออ
ได้เป็ดน้อยดีนะมันบ่กินเบ็ดเนาะ
เบ็ดเท่านั้นแล้วมันได้ในแจค่ะ
มาหาเก็บเมื่อคืนนี้มันเก็บไปบ่เบิดมันบ่เห็น
เบ็ด
เบ็ดที่เอ้ยเพิ่นใส่เบ็ดกบอยู่แคมป์หนองตัวน่ะปลานิลมากินเฉยพี่น้อง สดชื่นพี่น้องว้าตัว บรรยากาศดีขนาด ต้นข้าวสดชื่นแล้วก็ แดดขึ้น ยามตรงแล้วก็เลาะเมื่อกับผ้าเบิ่งกัน ป่าเข่าแถวนี้เนาะพี่น้องน้ำและนี่บนที่ว่าอันคอยเบ้าน้ำเพียงนาแข้ง เดี๋ยวนี้น้ำเต็มอยู่เนาะโอ้ดีหลายพี่น้อง คักหลาย เข้าหน้าให้นี่งามอีหลีพี่น้อง กำลังอ่อยก้ม ยังอันกำลังเริ่มใส่น้ำนมเนาะ แต่เข่าพี่นี่กะ เจ้าก็เสียหายหลายบ่จากห่วงมันมีมิดอัน มีมิดรีบมิดดำมิดแมงนำเนาะ ตอบกับแสงแดดยามเช้าพี่น้อง แต่ก็ไคอยู่เนาะ ฝนตกชุ่มฉ่ำไปแล้วก็น้ำเต็มอยู่แล้วก็มีแดด เข้าเฮาก็ซื่นเนี่ยเนาะ บรรยากาศโอ้ยคักเลย จักหน่อยก็พ่อเมาแล้วนี่เนาะ จักหน่อยก็พ่อเมาแล้วพี่น้องเขา ตอนนี้ก็สิย่างเมื่อก่อนเนาะพี่น้องโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้สำนี้ก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดสั่นกระดิ่งให้ support ในเด้อพี่น้องพบกันคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอโตลาไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง